หอการค้าจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน จัดงาน Fruit Innovation Fair 2021 จันทบุรีมหานครผลไม้ ผลไม้ไทยก้าวใหม่หลัง covid-19 ที่โรงแรมนิวเทเวลลอด อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี นายสุธี ทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดงาน Fruit Innovation Fair 2021 จันทบุรีมหานครผลไม้ ที่ทางหอการค้าจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน สมาคมทุเรียนไทย สมาคมการค้าผลไม้ยุคใหม่ MAFTA และส่วนราชการภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันจัดขึ้นภายใต้แนวคิดผลไม้ไทยก้าวใหม่หลัง covid-19 พร้อมทั้งมีการมอบรางวัลผู้ประกอบการส่งออกผลไม้ดีเด่น ประจำปี 2564 จำนวน 2 ราย โดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2564 เพื่อผลักดันให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับผลไม้ ได้นำเสนอแนวคิดและแนวทางปฏิบัติ มาบูรณาการให้สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนานำไปสู่ความเป็นศูนย์กลางผลไม้เมืองร้อนของอาเซียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเกษตรกรให้ตระหนักถึงการเพิ่มมูลค่าและสร้างคุณค่าให้กับผลผลิต ด้วยมาตรฐานการผลิตและการแปรรูปผลไม้เมืองร้อนให้ได้คุณภาพ สร้างเวทีการเจรจาธุรกิจภาคการเกษตรที่เป็นมาตรฐานและมีความเป็นธรรม กระตุ้นภาคประชาชนให้เห็นความสำคัญของความเป็นเมืองผลไม้ ซึ่งเอื้อต่อภาคธุรกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีและภาคตะวันออก ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วยโซนนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการเกษตร บูธนิทรรศการความรู้ นวัตกรรมการแปรรูป เครื่องจักรกลการเกษตร และสินค้าเพื่อการเกษตรนานาชนิด โซนเจรจาธุรกิจ กิจกรรม Business Matching เจรจาซื้อขายกับผู้ประกอบการส่งออกผลไม้กับเจ้าของโรงโดยตรงโดยไม่ผ่านคนกลาง โซนเสวนาและเวิร์กช็อป เวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อัปเดตถอดบทเรียนจากสถานการณ์ผลไม้ไทยในตลาดจีน การพยากรณ์อุตุนิยมวิทยาสำหรับเกษตรกร เวิร์กช็อปออกแบบแปลงอย่างไรไม่ให้ต้นทุเรียนตาย นวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตผลไม้ที่เหมาะสมกับการเกษตรและอื่นๆ อีกมากมาย ทั้งนี้มีการเข้าชมงานจำกัดจำนวนผู้เข้าชม กำหนดแนวทางปฏิบัติสำหรับการจัดกิจกรรมเป็นไปตามมาตรการป้องกัน covid-19 อย่างเคร่งครัด